เกมนี้มีความหมายกับสแลมเมอร์นะครับ ต้องบอกว่าการชนะเมื่อวานเนี่ยบีทเนี่ยแทบจะเข้ารอบแล้ว แต่เกมนี้เนี่ย ใจแอนน่าจะยึดที่หนึ่งได้ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนสแลมเมอร์เนี่ยถ้าอยากเข้ารอบอย่างรวดเร็ว เกมนี้ถ้าเก็บชัยชนะได้โอกาสเข้ารอบสูงมากครับ เขาจะต้องพยายามกุมชะตาชีวิตตัวเองไว้นะครับสำหรับสแลมเมอร์ครับ คือตอนนี้โอกาสเข้ารอบของฝั่งเวสเนี่ยบีทเนี่ยน่าจะเข้าละเหลือสแลมเมอร์กับไฟเออร์ไฟเออร์ต้องแช่งให้สแลมเมอร์ไม่ชนะแล้วพวกเขาต้องชนะ ส่วนสแลมเมอร์ถ้าชนะก็ยังต้องลุ้นชนะพรุ่งนี้อีก แต่ถ้าชนะวันนี้ประตูการเข้ารอบจะเปิดกว้างมากๆนะครับ เอาละเกมนี้มีความหมายครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับ
เข้ารอบเพลย์ออฟแน่นอนโดยอันดับหนึ่งครับแล้วเริ่มเกมครับเอาปลานถึงบอลก่อนเข้ามือของเลิฟเลิฟเลยสองคะแนนแรกมาเร็วเลยครับโอ้โหสี่วินาทีสแลมเมอร์เปิดหัวได้สวยครับขึ้นนำที่สองต่อศูนย์คะแนนครับ มาดูเกมของ Giants บ้างครับอยู่ที่คริสคริสให้กับกาวโอ้โหปรินโดนปลานกระแทกทั้งหลังครับ โอ้ต้องบอกว่า matchup นี้น่าสนใจมากๆเลยครับปรินกับปลานครับ เก้า เก้าให้ไปที่ปรินปรินขึ้นชิงแป้นลงไปเหมือนกันครับเอาสิครับนี่คือผู้เล่นที่ทำแต้มได้มากที่สุดในทีม Bangkok Giants ครับมาจากเซนเตอร์ครับ
ให้มาที่ปราณครับ บอลอยู่ที่ซันครับซันทะลวงขึ้นมาตรงนี้ลุยมาเจอปินและยูโรใส่ได้ฟาว เก็บฟาวได้ดีครับซันครับเพนี้ครับ
ปรินนี่แทบจะเป็น big man คนเดียวของ Giants เลยด้วยซ้ำไปครับในชุดนี้ครับ
เรียบร้อยครับซันครับ ยิงเล่นยิงดีครับน้องซันยังได้ครับ
ยังไม่ออกด้วยครับ มาสันพี่สันลุยขึ้นมาเรียบเส้นสันข้างในมีสามคนสันลองขึ้นวัดเองเรียบร้อยครับขึ้นนำแล้วครับ
โอ้โหเปิดตัวดีจริงๆครับซันครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับ บอลอยู่ที่เก้าครับเล่นกับไทส์ครับ ไทลากบอลขึ้นมาสะบัดมาที่เก้า เก้ามีไอเดียมารบกวนอยู่ เรียกว่าวันนี้เซตเกมรับของสแลมเมอร์ดูดีเลยครับ ก้าวข้ามเข้ากลางมาแล้วสวิงให้ปรินปรินเจอปานแล้วได้ฟาว ลูกแรกเก็บลงไปครับ
วนมาใหม่ที่ Professor ครับ เอาแล้วลองสันจ้องอยู่แล้วครับสวยมากครับสันลูกนี้โล่งๆเรียบร้อยครับ
โอ้โห โอ้โหแล้วเหมือนดึงจังหวะรอนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เขาแข็งแรงขึ้นนะปานอ่ะพอเล่นมาสักพักหนึ่งอ่ะ
มาบอลของใจแอนครับโอ้โหเหลืออีกหนึ่งนาทีกว่าๆเอาแล้วคริสวัดระยะกลางลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้ โห
ยิงดื้อๆเลยครับคริส
นาบีไม่ใช่ว่าป้องกันไม่ดีนะป้องกันติดอยู่แต่พี่คริสยิงใส่หน้าเลยครับ สันให้มานาบีนาบีคืนมาปานปานเจอปินครับแล้วปานยิงใส่ปรินเลยครับ โอ้ช่วงนี้ดีจริงครับน้องปานครับ เป็นเซนเตอร์ที่ดูดีมีอนาคตเลยนะครับแล้วน้องก้าวลากบอลขึ้นมาให้มาที่ไทยไทยฝากมาคิดคิดยิงระยะกลางอีกครั้งลูกลูกนี้สั้นไปแต่ปินไปเก็บมาได้ให้มาที่ดีนดีนกลับมาที่เก้า เก้า fake หลอกแล้วเข้ามา floater ไม่ได้แล้วปา rebound แย่งกันตรงนี้แย่งกันตรงนี้บอลไปอยู่ที่เก้าแล้วแย่งกันอยู่เก้าออกมาได้เก้าม้วนออกมาตรงนี้ให้มาที่ปรินปิน spin move ใส่ปานแล้ว step ยิงเช็ดแป้นครับโอ้โห footwork นี้สวยจริงครับ บอลอยู่ที่ซันครับชุดนี้เหลือยี่สิบห้าวินาที สูสีมากๆครับเก้าต่อเจ็ดครับ ซันให้มาที่เลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟ ดึงบอลกลับมาที่ซันเล่นกับปานปานให้ซันแล้วซันแหวกขึ้นมาแล้วได้ฟาวเอา เรียกว่าฟาวที่สองหรือเปล่าครับสำหรับน้องปรินครับลูกที่สองของพี่ซันครับก่อนจะหมดเซตนี้ครับเหลือเก้าวิครับ เก็บลงไปครับพี่ซันครับสิบต่อเจ็ดครับ วินเจอคิรินวินกระชากผ่านมา วินฝากมาโฮมี่สะบัดมา corner ที่มีเพิ่มมีเพิ่มโอ้โหยังเซตอยู่ครับ เกมรับของสแลมเมอร์ดีจริงๆครับแล้วลีโอยิงระยะกลางไม่ลงแล้ววินเก็บได้แล้วสะบัดมามีเพิ่มครับโอ้ ลูกนี้วินนี่ vision ดีมากๆนะครับ โอ้ตวัดหลังมาตรงนี้นี่หลุดเลยครับมีเพิ่ม บอลอยู่ที่โอกิเล่นกับเต็มใจเต็มใจเข้าเลนซ้ายแล้วหนึ่งสองขึ้นมาได้ฟาวล์ ถ้ามันเป็น game plan เนี่ยวันนี้เขาเหมือนเขามาเก็บฟาวล์เซนเตอร์ก่อนนะครับ
มาดูเกมของสแลมเมอร์เต็มใจเลนซ้ายเอา
เอา อย่างที่บอกครับ
เรียกฟาวได้อีกแล้วครับเต็มใจครับ แล้วเกมรุกฝั่งตรงข้ามก็เล่นง่ายขึ้นแน่นอนครับ
ใช่จะตะลุยง่ายขึ้นครับ แล้วลูกที่สองเก็บลงไปครับเต็มใจครับหนีห่างเป็นสามคะแนน
บอลของ Giants ครับอยู่ที่วิน ลีโอลีโอติดเครื่องเข้ามาข้างในมีห้าคนครับแต่วองวางสายเองโอ้โหลีโอ
อืม ลูกนี้ต้องไฮไลท์แล้วครับพี่ลีโอครับเข้าไปฮุกซ้ายอย่างนี้ครับ โอ้โหเดือดแต่เช้าครับคู่นี้ครับ บอลอยู่ที่วินมีคีรินรบกวนอยู่ครับวินคอสหายเลยครับ แล้ววินฝากมาลีโอลีโอเข้าซ้ายต้องระวังครับ <laughs> บอกแล้วครับถ้าลีโอเข้าซ้ายนี่ต้องระวังครับ เช็ดปั้นลงไปครับสิบสามต่อสิบสองครับกลับมานำครับใจแอนโอกิลุยเองครับแล้วได้ฟาวล์ วันนี้บรรยากาศจะ ลุ้นๆหน่อยนะครับเพราะวันนี้มีความหมายต่อการเข้ารอบนะครับ ใครที่รับชมทางบ้านนะครับอยู่ใกล้ๆย่านราชพฤกษ์นะครับแวะเวียนมา shot clock time clock ตอนนี้เหลือแค่สิบเจ็ดวินาทีโอกิลากผ่านมาแล้วลูกนี้ขึ้นยิงอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับกลับมานำใหม่ครับสแลมเมอร์สิบห้าต่อสิบสามครับโอ้วันนี้เกมมันสูสีมากๆครับ ดูครับก้าวเจอกับคีรินครับ คีรินตามสิงพี่ก้าวอยู่ครับแล้วก้าวลุยเข้ามาให้มาที่ปินปินอัดในเช็ดปั้นเรียบร้อยครับ โอ้ mismatch ครับพี่ปินเจอเลิฟเลิฟไม่ไหวนะครับเสมอกันสิบห้าเท่าครับคืนมาคีรินแล้วคีรินยิงลูกนี้โดนบล็อกครับ เอาละครับโปรเฟสเซอร์ไทยโอกาสขึ้นนำมาแล้วครับ fast break เร็วมาเลยแล้วเจอเลิฟเลิฟแล้วได้ฟาวล์ ไทยลูกแรกเก็บลงไปครับ เลิฟเลิฟดันบอลเร็วขึ้นมาจ่ายมาให้วินวินดึงกลับมานาบี fake หนึ่งทีและระยะกลางของนาบีเรียบร้อยครับ กลับมานำสิบเจ็ดต่อสิบหกครับนาบีครับ บอลอยู่ที่เก้า เก้าลากบอลขึ้นมาสะบัดกลับมาคริสหลอกหนึ่งทียังไม่เล่น ดึงช้าเซตกันใหม่ครับต้องระวังครับตัวนอกจัดจัดทั้งนั้นครับสำหรับใจแอนครับนี่ครับพูดยังไม่ทันขาดคำครับเก็บลงไปครับ กลับมานำอีกครั้งครับสิบแปดต่อสิบเจ็ดครับ
เพื่อกันความงงเราเลยขออนุญาตใช้ชื่อเป็นเกม สิบเจ็ด เลยครับ
เอาละครับตรงนี้บอลอยู่ที่นาบีครับฝากมาที่วินวินฝากมาที่พี่ปานและระยะกลางของพี่ปานเรียบร้อยครับ
อื้อหือ
ผู้เป็นคนที่ยิง mid-range แม่นจริงๆครับ คือถ้าเติม step post อีกนิดนะปานจะน่ากลัวมากๆครับ เล่นแค่หกเดือนได้ขนาดนี้นี่สุดยอดเลยครับพี่ปานครับแล้วพี่ก้าวยิงไกลไม่ลงแล้วปินเก็บบอลเรียบร้อยครับ โหกลายเป็นฤดูกาลนี้นาบีมีส่วนสำคัญกับเกมรุก ของทีมมากๆนะครับ ชุดนี้นี่นาบีนี้คนทำคะแนนหลักเลยนะครับ
โอ้โห
และนี่ครับห้าคะแนนของชุดนี้นะครับ แค่ quarter นี้เล่นไปละห้าคะแนนคนเดียวครับนาบี
เลิฟเลิฟให้มาที่คีรินครับกลับที่เลิฟเลิฟแหมหลอกได้สวยแต่ท้ายยังมือเหนียวครับแล้วเลิฟเลิฟปล่อยบอลเร็วเลยลูกนี้ยังไม่ได้ครับเข้ามือของคริสจะ fast break ให้กับจุนจุนดวลกับคีรินอยู่จุนเหมือนจะบอลหลุดมือแต่ยังได้อยู่ครับให้คริสระยะกลางลูกนี้เรียบร้อยครับคริสโอ้โห
โอ้โห เรียบร้อยครับคิดครับ โอ้โหแล้ววน
แล้วก็
วนตรงนี้ปินยังได้แช่ต่อครับ บอลอยู่ที่เต็มใจครับ เต็มใจขอวัดกับปินซะหน่อยครับดูครับ
โอ้โห
ฮุกใส่หน้าเลยครับ กลับมานำอีกครั้งครับสแลมเมอร์ครับ
สายลูกนี้ของเต็มใจครับมาดูเกมของใจแอนบ้างครับวิน behind the back หนีมา โอ้โหวินพลิ้วจริงๆครับสวิงออกมาโห มี่ bang bang
ชัวร์จริงๆครับโฮมมี่ครับ
โอ้สัมผัสแรกของโฮมี่ในชุดนี้ครับเป็นสามคะแนนของใจแอนเลยครับ
สันให้มาเต็มใจเต็มใจอัดมา หนึ่งสอง ให้ท่านคิมไม่รู้กันครับบอลเป็น turnover แล้ววินได้เร็วมาวินเข้าเลนขวาปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
หนีห่างเป็น ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบสี่
ไม่พลาดครับวิน fast break ลูกนี้ครับโอ้ช่วยจริงๆแล้ววินนี่แค่อยู่สิบเอ็ดเท่านั้นเองครับมาบอลของสแลมเมอร์ครับอยู่ที่เต็มใจเปลี่ยนแกนไปจะเหมือนจะโดนตัดแต่สุดท้ายผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรเชตัดไปแล้วครับเชเลนซ้ายเร็วอยู่แล้วครับเชเชปั๊บ fake ถึงที่หายเลยโอ้โหแต่มันไม่ได้ครับออกมาให้กระดินก่อนโฮมี่จะวัดอีกไหมลุยเข้าไปเองแล้ว floater ขวาเรียบร้อยครับ
โอ้โห step แรกเร็วจริงๆครับโฮมมี่ครับ
โอ้เน้นความเร็วเลยครับชุดนี้ครับ
โอ้จังหวะดีแล้วครับพี่ดีนครับนิดเดียวครับ เต็มใจต้องเซตเกมก่อนครับตอนนี้ turnover เยอะเกินไปครับ ตั้งเกมให้ได้ก่อนครับบอลกลับมาไอ เดียครับนี่แหละครับ
Bang bang bang
สามคะแนนครับมีที่ว่างให้ไอเดียก็ใส่สกอร์ได้เลยครับ
โอ้โหแล้วลูกที่สองพลาดไปครับปรินครับ
ปินบอกว่าไม่น่าครับ <laughs> ไม่น่าชมผมขนาดนี้
เอา
แล้วซันโดนโอ้โหเกือบโดนเชสกรรมบอลไปครับ แล้วเต็มใจให้มาคีรินคีรินยังไม่มีมุมเซตคืนมาที่พี่ซันพี่ซันเปิดโหมดแล้วให้มาท่านคิมลูกนี้กุกกิกอยู่ท่านคิมเคาะหนึ่งทีเฟดยิงไม่ได้ซันเก็บบอลได้แล้วเช็ดป้านลงไปครับ
โอ้โห โอ้
ต้องการคนบูครับสแลมเมอร์ครับกลับมาเริ่มใหม่ที่ยี่สิบเก้าเท่าครับวินฝากมาที่ปริน ปินเปิดโหมดแล้วเข้ามาแล้วคืนมาที่วินวินล้อซ้ายมาครับวินดีอารอนฟ็อกได้ and one ครับ
โอ้โห
ดูครับฟ็อกวันของพี่วินครับแหมลูกโทษลูกนี้ไม่ลงครับแล้วบอลอยู่ที่ซันซันขึ้นเกมเร็วมาแล้วซันควบเองเลยครับซันบอกว่าถ้าผมเล่นอย่างนี้แล้วผมจะติดด้วยไหมครับ
โอ้โห โอ้โหน่าจะติดครับน้องซันครับ
โอ้แหวกมาคนเดียวเลยครับเกมนี้ซันดีตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
โอ้ ใช่ครับ ใช่ครับโดดเด่นมากครับซันอ่ะปรินวิน ให้กับเชครับ โอ้โหเชนี่ออกสายแน่นอนครับ วินให้เจอปรินแล้วโอ้โหปรินไม่ contact ก่อนหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้โห เอายังไม่อยู่ครับตอนนี้ไม่มีใครหยุดพี่ปรินอยู่เลยครับเซตนี้ของสแลมเมอร์ครับ บอลอยู่ที่เต็มใจ เต็มใจลากบอลขึ้นมาผ่านเชมาแล้วแล้วเข้าเลนซ้ายลอยวางใส่เลยครับ เห็นไหมครับบอกว่าพอฟาวสองเนี่ยพี่ปิ่นไม่กล้าปะทะเลยถ้าฟาวสามจะลำบากกว่านี้อีกนะครับ
ครับ ใช่ โอ้นี่สามสิบสามเท่ากันแล้วครับกลับมาว่ากันใหม่ครับ เอาแล้วลูกนี้โดน steal ไปได้ครับแล้ว
โอ้โห ซันซันอ่านเกมดีครับแล้วหนึ่งสองของซันครับเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหเขาดูชัวร์ขึ้นเยอะเลยครับ
รู้รู้รู้ว่าต้องให้แน่ครับเขาเลยอ่านรอตัดบอลเลยครับ ไอเดียฝากมาที่โอกิครับ ให้มาที่ไอเดียไอเดียวัดยิงสามแต้มเลยครับทีเด็ดครับแบงแบงครับสำหรับไอเดียครับ โอ้ยสองทีลงสองลูกครับแสบจริงๆครับไอเดีย เอาครับหนีห่างมากสุดในเกมนี้ครับของสแลมเมอร์บอลอยู่ที่พี่จุนพี่จุนให้นายมาให้ปาที่ปินปินคืนมาลี โอ้เรียบร้อยครับ ผู้ระยะกลางลีโอแม่นจริงครับเกมนี้ครับ ไม่ได้ทั้งสองลูกครับ แต่ rebound ตรงนี้ยังเก็บได้แล้วให้มาที่โอกิฝากมาไอเดียเช็ดปั้นครับโอ้เปิด quarter สามในงานนี้ไอเดียได้ห้าแต้มครับ ลีโอลากบอลขึ้นมาครับต้องการแต้มครับใจแอนครับและลีโอเฮซีตรงนี้ คืนบอลมาที่เก้า เก้ายังไงครับเล่นเองไหมหรือฝากในเลาะ baseline มาแล้วหยอดนิ่มๆครับหูยระยะกลางพี่เก้าแม่นจริงครับเกมนี้ครับ สูสีมากครับสี่สิบต่อสามสิบเจ็ดครับบอลอยู่ที่โอกิโอกิเจอจุดรบกวนครับลากบอลมาอัดเข้ามาสามแล้วแหวกสี่เลยครับ
โอ้โห
สี่คนอย่างกับกำแพงเขาก็ทำได้ครับโอกิครับ
ยิ่งเล่นยิ่งดีครับยิ่งช่วงหลังๆของ regular season นี่เลิฟเลิฟนี่ตัวหลักเลยครับวันไหนที่เขาไม่มานี่เห็นได้ชัดเลยครับเนี่ยแล้วยิงสามแต้มไม่ลงสุดท้ายเจ้าตัวยังขยันครับไปตามเก็บ rebound ได้กลับไปให้กับไอเดียไอเดีย floater แสกหน้าไปเลยครับไอเดีย
ว้า ว เจ็ดแต้มติดครับไอเดียครับ
โอ้โห
quarter นี้คนเดียวเลยครับสามแต้มกับสองแต้มสองลูกครับ
มาครับพี่เก้า กับทรงผมทรงใหม่ครับ ปรินออกไปให้ลีโอสองคะแนนไกลๆลูกนี้เรียบร้อยครับเอาเป็นสามด้วยครับ
โอ้โหสามแต้มเลยครับฟื้นเลยครับ
โอ้โหสี่สิบต่อสี่สิบสี่เลยครับกลับเข้าสู่เกมครับแบงคอกไจแอนท์ครับ อ่ะ
บอลอยู่ที่จุนครับ จุนให้มาที่พี่ก้าวแล้วพี่ก้าว fake หลอกและยิงระยะกลางตรงนี้โอ้โห
โอ้โห
วันนี้ลูกขาเดียวของพี่ก้าวเนี่ยแม่นจริงๆครับยิงแทบไม่หลุดเลยครับ
นั่นแหละครับฟาวสามแล้วครับโอกิครับ
ต้องระวังนะครับลูกไปตัดบอลอย่างนี้ไม่เกิดประโยชน์นะครับโอกีต้อง save ฟาวนะครับ บอลอยู่ที่ปินครับแล้วปิน spin move มาแล้ว
โอ้โห
fake ยิงโอ้โห
โอ้ยตรงนั้นนี่สามคนนะครับปรินครับ
สามคนก็เอาไม่อยู่ครับกลับมาเสมอกันใหม่สี่ต่อสี่สิบสี่ต่อสี่สิบสี่ครับ
โอ้เฉยเลยครับเผลอแป๊บเดียวครับใจแอนย่องมาแล้วเอาสิบวินาทีครับก่อนเข้าสู่ช่วงห้านาที เซตนี้ยังไงครับเข้ามาให้โอกิ แล้วสองคะแนนของโอกิแหมนึกว่าจะ
โอ้โห
alley-oop ครับ
อันนี้ผมชมน้องวินนะจ่ายสวยแล้วโอกีก็จบดีครับยังรักษาการขึ้นนำได้อยู่ครับยัน quarter ที่สามครับ
ซัน ยังได้อยู่ให้ที่ปลานปลานข้างในมีสามครับขอลุยเองปลานไม่ได้ แกะออกมาให้คีลินเรียบร้อยครับ
สุดยอดครับคีรินครับได้ตั้งป้อมยิงสักทีครับเก็บลงไปครับสองคะแนนครับ ดูครับคนที่เล่นเกมรับขยันขยันแบบคีรินครับถ้าได้ยิงว่างๆก็ใส่สกอร์ครับบอลอยู่ที่คริสฝากมาที่ปินเบิ้ลกันอยู่ตรงนี้แล้วโปรเฟสเซอร์ไทยคืนมาปินปินสะบัดออกมาน้องดีน เรียบร้อยครับ
โอ้ดีน
ดูครับระยะกลางถ้าดีนได้ยิงก็มีโอกาสได้สกอร์สูงครับแย่งบอลกันอยู่ตรงนี้แล้วเชขึ้นเกมเร็วมาแล้วไทยเจอกับไอเดียไทยเจอไอเดียแล้วงัดมาตรงนี้แล้วดีดบอลออกมาน้องดีนดีนเข้ามาแล้วคืนกลับมาได้ดีเชยังมาช่วยได้ดีกลับมาที่ไทยไทย step back แล้วยิงสามไกลไม่ลงบอลกลับมาที่ดีนแล้วคิสระยะกลางเรียบร้อยครับ
โอ้โห โอ้คริสค้รับ
โอ ยเกมนี้จะไม่หนีกันไปไหนเลยครับสี่สิบแปดเท่าครับแลกกัน play ต่อ play เลยครับเกมนี้
โอ้โหตื่นไหมครับท่านผู้ชมครับเช้าบาสมันวันเสาร์แบบนี้ครับ
ถ้าเป็นผมผมเจอคนอย่างนี้ผมไม่กล้าเลี้ยงบอลสู้นะ
ครับ
มันมันจะโดนฉกตลอดเวลาครับแล้วดูในเกมกันต่อครับบอลอยู่ที่ไทยครับฝากมาที่ปรินมีไอเดียมาเบรกก่อนแล้วคืนออกมาตรงนี้อยู่ที่ไทยไทยกลับมายังได้บอลแล้วไทย floater เรียบร้อยครับใจแอนกลับมานำห้าสิบต่อสี่สิบแปดครับ บอลอยู่ที่ไอเดีย ไอเดียเจอดีนครับแล้วยัดให้ปรินปินให้มาที่ซันโอ้โห give and go กันสวยมากครับ
โอ้โหสวยมาก
สามประสานลูกนี้ปานจ่ายสวยซันตัดดีครับ โหยอดเยี่ยมเลยครับ บอลอยู่ที่ไทยครับไทยเจอคีรินรบกวนครับ แล้วฝากมาที่ปรินปินเล่นกับไทยแล้วสะบัดมาที่คริสระยะกลางว่างๆอย่างนี้ไม่ได้แล้วแย่งบอลกันดีครับน้องดีนไปเก็บมาได้ดีนให้มาที่ปินปินขึ้นวางแล้วได้ฟาวล์ แล้วปรินยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
บอลของทางสแลมเมอร์แล้วครับ มาเริ่มแล้วครับอยู่ที่ไอเดียไอเดียสวิงออกมาที่ปลานขึ้นสองคะแนนเรียบร้อยครับโอ้
โอ้โห ไอเดียเขารู้วิธีจะใช้ปานนะครับ เอาครับมาดูเกมกันต่อครับบอลอยู่ที่เต็มใจครับ ให้มาตรงนี้ไอเดียหลอกสวยครับแล้วท่านคิม Amazing ผมเช็ดแป้นลงไปครับ ไอเดียจะเป็นคนส่งเข้ามา ไอเดียให้มาเต็มใจ เต็มใจล้อออกมาก่อนครับแล้วสะบัดมาไกลให้คีรินคีรินให้ท่านคิม เรียบร้อยครับระยะกลางของท่านคิมครับท่านคิมให้มาที่โอกิโอกิติดเครื่องแล้วครับ โอกิดึงช้าแดนบน เอาตัวรอดได้ดีแล้วข้ามมากดต่ำแล้วเข้าวางเรียบร้อยครับโอกิครับเลนซ้ายผ่านตลอดครับสำหรับโอกิ เอาครับโอกาสหนีห่างไกลที่สุดของเกมนี้มาแล้วไอเดียสามแต้มฝั่งลูกนี้ไม่ลงสั้นไปบอลยังเก็บได้น้องวินให้มาแล้วเต็มใจสองคะแนนครับเบรกเกมไหมครับโค้ชหมิวครับตอนนี้ไปแปดคะแนนแล้วครับวินยังลำเลียงบอลขึ้นมาครับต้องการแต้มครับใจแอนครับ เกมนี้ไม่ได้แต้มเลยครับให้มามีเพิ่มสะบัดมาที่จุนต้องยิงแล้วครับแล้วลูกนี้ไม่ได้แต่ลีโอไปเก็บมาได้แล้วเชดปั่นและ and one ครับ เอาครับสำคัญมากๆครับลีโอ play นี้ครับ สันลากมาตรงนี้ หมุนก่อนครับแล้วคืนมาที่โอกิโอกิลุยเลยครับหยอดใต้แป้นไม่ลงแล้วเก็บบอลตรงนี้ปานเก็บบอลได้ให้มาที่เต็มใจขึ้นวางเรียบร้อยครับ หกสิบสองต่อห้าสิบสามครับช่องว่างเก้าคะแนนครับ เวลาเหลือสามนาทีกว่าแหมซันเปิดบอลลูกนี้โดนตัดบอลไปครับแล้ววินตัดบอลได้วินให้มาลีโอลีโอสามแต้มไวเลยครับสุดยอดครับฟื้นเลยครับ ใจแอนตรงนี้ฟื้นแล้วครับ เอาครับดูเกมกันต่อครับกระแสเกมกลับมาที่ใจแอนครับแล้วสามแต้มไวของเก้าตรงนี้เรียบร้อยครับเอา
โอ้โห
ฟื้นครับฟื้นแล้วเก้าแต้มตรงนี้เหลือแค่สามแต้มเท่านั้นครับ
ยังได้อยู่ครับสแลมเมอร์ครับหนึ่งนาทียี่สิบวินาทีครับบีบหัวใจจริงๆครับ แต้มมันไม่เดินมาสักพักแล้วแหละครับเกมนี้ครับ
บอลอยู่ที่โอกิครับโอกิเจอไทยรบกวนครับเอาตัวบังได้ดีครับโอกิ ดูครับเอาตัวรอดได้ดีแล้วให้ไอ
ไป
เดียครับ
ไป
โอ้แบงแบงครับ
ไป
โอ้สามแต้มสามลูกไปแล้วครับไอเดียครับ
โอ้ โอ้แต้มนี้สำคัญมากๆครับไอเดียครับโอ้สแลมเมอร์มีสิทธิ์เข้ารอบ play-in เลยครับ
โอ้ยทำกันดีครับแล้ววินเปิดเร็วเลยมาที่ไทยไทยสะบัดมาเก้า เก้าวัดใจข้ามเข้ากลางเลนเดิมลูกเดิมเรียบร้อยครับเอาครับ
โอ้โห
เหลือแค่หนึ่ง possession ครับ เอาครับท้ายเกมครับบอลอยู่ที่โอกิครับโอกิขึ้นวางได้ฟาวล์ สิ่งที่ไฟเออร์ต้องทำคือต้องชนะทั้งหมด
ทั้งหมดสองแมตช์
ใช่แล้วแล้วต้องลุ้นให้สแลมเมอร์แพ้พรุ่งนี้นั่นคือทางรอดเดียว
แล้วงานของพวกเขา ถูกต้องครับโอ้โหโห โอ้นั่นคือโอกาสเดียวที่ทาง ไฟเออร์จะเข้าแล้วลูกสองโอกิเก็บลงไปอีกครับ
โอ้วันนี้
หกสิบหกต่อหกสิบเอ็ด และแมตช์ต่อไป
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อืม
ไฟเออร์แพ้ครับถ้าสมมุติไฟเออร์ไฟเออร์ชนะเรเฟนไม่ได้นี่จบเลยครับ
จบที่วันนี้เลยครับ
ครับอ้าวแล้วเสียไป turnover ครับหนึ่งวินาทีครับ
แล้วเกมนี้น่าจะจบลงแล้วครับ แต่ไม่ใช่ไฟเออร์ไม่มีโอกาสเพราะเลเว่นสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีแพ้สองนัดนะ
ครับ สะดุดนะ สะดุดสองนัดนะสี่ สี่แมตช์นี่เรเว่นแพ้ไปสองแล้วนะครับ
ตอนนี้ไฟเออร์คุณหลังพิงฝาแล้วคุณต้องเอาให้ได้เท่านั้นครับ
แล้วกอดบอลครับเต็มใจจบเกมครับสแลมเมอร์ทำได้ครับเอาชนะจ่าฝูงอย่างแบงคอกไจแอนท์ไปครับแล้วขึ้นทะยานเป็นที่สามครับการันตีพื้นที่ play-in ในขณะนี้ครับเอาละครับโยนความกดดันไปให้ทางสยามฟลายเออร์ทันทีครับถ้าพวกเขาชนะเรเฟนส์แมตช์ต่อไปไม่ได้ครับ สแลมเมอร์จะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ play-in ครับ พื้นที่สุดท้ายของ play-in ในฝั่ง West ครับ โอ้แมตช์นี้พิมพ์ จี จี มาครับ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ แล้วนี่ครับ ถ้าใครสังเกตครับตอนนี้ครับฟลายเออร์นี่หน้ามุยมุยลงมาแล้วครับ พวกเขาจะต้องชนะ สอง เกมติดต่อกันนะครับ โอ้แบงคอกไจแอนท์ทำได้ดีมากแล้วครับ โอ้โห แมตช์นี้จบไปครับ พิมพ์ จี จี มาครับท่านผู้ชมครับ โอ้ไปพักกันสักครู่เดียวนะครับ แมตช์ต่อไปเนี่ย สุดเดือดแน่นอนครับ เพราะว่าจะเป็นแมตช์ชี้ชะตาของตารางในฝั่ง Western Conference แล้วแหละครับ ว่าจะเป็นทางสยามสแลมเมอร์สหรือว่าจะเป็นทางสยามฟลายเออร์ที่ยังต่อลมหายใจ ไปวัดกันในเกมที่ สิบแปด ครับ สักครู่ครับ กลับมาชมเกมต่อไปกันครับ